การเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนทำให้เกิดความร่วมมือหลายด้าน หนึ่งในนั้นคือความร่วมมือด้านพลังงานไฟฟ้า ซึ่งมีการจัดประชุมหารือในประเด็นต่างๆ มาโดยตลอด ปีนี้การไฟฟ้าทั้ง สาม การไฟฟ้าของไทย จับมือเป็นเจ้าภาพจัดการประชุม โดยใช้เมืองเชียงใหม่เป็นสถานที่จัดประชุม ไปติดตามรายละเอียดกันค่ะ
ร่วมประชุม HAPUA Working Group PEA ร่วมสร้างความมั่นคงไฟฟ้าอาเซียน เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประเทศไทยโดย สาม การไฟฟ้า คือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย การไฟฟ้านครหลวง และการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค PEA ร่วมเป็นเจ้าภาพ จัดการประชุมความร่วมมือด้านพลังงานไฟฟ้าในอาเซียน หรือ HAPUA โดยนายสุทนบุญประสงค์ รองผู้ว่าการระบบส่ง การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เป็นประธานเปิดการประชุม ส่วน PEA นำโดยนายกิติจริยมานะ ผู้ช่วยผู้ว่าการปฏิบัติการและบำรุงรักษาร่วมกล่าวเปิดประชุม ณ โรงแรม The Empress จังหวัดเชียงใหม่ การประชุมครั้งนี้เป็นการประชุมของ Working Group กลุ่มที่ สาม ใน ห้า กลุ่ม คือด้านระบบส่งและจำหน่าย เพื่อหารือแนวทางการพัฒนาระบบไฟฟ้า และคุณภาพไฟฟ้าอาเซียน ให้มีความมั่นคงและเชื่อถือได้ เป็นการเตรียมความพร้อม รองรับการก้าวสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ เอ อี ซี โดยมีมิสเตอร์ยองคงเคียว หรือที่ประชุมรู้จักในนามมิสเตอร์ วาย เค เค ประธานคณะทำงาน HAPUA กลุ่มที่ สาม จากประเทศสิงคโปร์ เป็นประธานในการประชุมร่วมกับผู้แทนจากประเทศสมาชิก เก้า ประเทศ จาก สิบ ประเทศที่เข้าร่วมประชุม คือบรูไนดารุสซาลาม กัมพูชา อินโดนีเซีย สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา และประเทศไทย โดยเวียดนามไม่ได้เข้าร่วมประชุม เนื่องจากปัญหาด้านการเดินทาง โดยการประชุมจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ก็วัตถุประสงค์หลักมันก็ยังเหมือนเดิมคือเป็นการร่วมมือ แลกเปลี่ยนและก็แชร์ พวกประสบการณ์ พวกองค์ความรู้ พวกวิชาการต่างๆนะพร้อมที่จะ support ซึ่งกันและกัน โดยมีวัตถุประสงค์ที่สุดและนำไปสู่การ สร้างองค์ความรู้ร่วมกัน การสร้างมาตรฐานบางเรื่องบางราวร่วมกันนะ แล้วก็ จะเป็นประโยชน์ในการในบริหาร ไฟฟ้าในประเทศตัวเอง
บุคลากรภายในองค์กรนะครับ ไม่ว่าจะในเรื่องของการที่ว่าเราได้รู้ว่า อา องค์กรต่างๆ ที่อยู่ในอาเซียนปฏิบัติงานในลักษณะไหน ในส่วนนี้เรื่องของ เทคโนโลยีเรื่องของการ ใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ ซึ่งบางประเทศก็นำเรื่องของ smart grid อะไรต่างๆ มาใช้ เราก็สามารถที่จะศึกษาแล้วก็ประยุกต์รวมทั้งนำมาสู่ภาคปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ต่อองค์กรต่อไปนะครับ